วันนี้ดูอะไรดีนะอืม อ่ะ ดูละ ติ๊ด นี่นี่มันรายการทำอาหารนี่หว่าดูไปเบื่อๆดีกว่า อืม ดีค่ะครั้งนี้ก็พบกับรายการ Aomsin Mai Smr ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่ในรายการเชฟไร้สมองกับน้องใหม่ของเรานะคะ อืม
อย่างที่หนึ่งเค้กค่ะ ก็ส่วนผสมของเค้กก็มีนมน้ำตาลไข่ไก่และข้าวสาลีค่ะ ตากล้องขอทางหน่อยดิ
เอาไปเอาไปไป
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยววะ ส่วนผสมเฮ้ยผิดค่ะขอโทษค่ะก็นมสามถังนะคะ มาไงหนูน้อย กดไม่เป็น นม ต่อไปไข่ไก่นะคะ จำนวนที่ใช้หนึ่งซองเอ้ยหนึ่งฟองนะคะ ผิดบ่อย ต่อไปน้ำตาลนะคะก็เอามาจากต้นชูการ์เคนที่อยู่ข้างหลังค่ะ
หรือต้นไผ่นั่นเอง
นะคะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำตาลแล้วค่ะ สิ่งต่อไปข้าวนะคะใช้จำนวนสามต้นนะคะแต่ไม่รู้จะเก็บไปหมดหรือเปล่าเอาแป้งแผ่ แค่นี้แหละ ข้าวบิงต่อไปวิธีการทำนะคะ ต่อไปก็ทำเค้กเลยนะคะตามที่รูปโชว์ให้ดูนะคะ แค่นี้ก็จะได้เค้กแล้วค่ะ
เพียงแค่นี้ อืม
ตีหน่อยดิอยากกิน ตีหน่อยดิอยากกินตีเขานะ อ้าวตากล้องเอาเศษที่เหลือไปเอาทิ้งด้วย
อืม
พ่นออกจากปากระบายใจหิว
อืม
ยังไม่หมด
อีกนาน อีกนานไหม
หมดแล้วตากล้องเอาไปทิ้ง
อืมขอบใจ อืม แล้วฉันจะไปหาที่ทิ้งจากไหน ไปทิ้งที่ขอบโลก
ต่อไปเราก็ไปทำคุกกี้กันนะคะ ส่วนผสมนะคะข้าวสาลีและเมล็ดโกโก้ค่ะ เมล็ดโกโก้
อืม ต้นเตี้ยๆก็มีทำไมไม่เอา เอาแต่ต้นสูงเนี่ย
ก็ของที่ดีๆก็คัดจากสิ่งที่ดีๆเท่านั้นแหละ
อืมจะทำอะไรก็รีบรีบทำไป
Go
อืมงานนี้จะรอดไหมเนี่ย
ใกล้แล้ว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 อ้าย
ปีนใหม่พี่ปีนใหม่ปีนใหม่
ไม่
เอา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 
หาทางขึ้นหาทางขึ้น ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ้ายเลย
ตายไหม
ไม่ตาย
อืมให้ตายเถอะ ตากล้องจะตายแทนแล้วนะเอ้า อะไรหรือ ข้าขอแสดงความเสียใจกับเจ้าด้วยนะ เจ้าขึ้นมาตีมันเถอะ น่าสงสารเจ้าจริงๆเลยข้าว่าล้มเลิกเถอะต้นเนี้ย
ก็แด
อืม
โอ้ยแล้วก็ตกไปเหมือนเดิม
อืมให้ตายเถอะ
แบบต้นเตี้ยๆก็ได้ชิไร้คุณภาพจริงชิเอาต้นนี้แหละ โอเค แค่นี้เราก็จะได้เมล็ดโกโก้ หลังจากที่เราทะเยอทะยานมานานก็ครั้งนี้เราก็จะได้มาทำคุกกี้
เย้
มาทำคุกกี้กัน
นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการทำคุกกี้ดังภาพ อืมเหนื่อยตากล้องอีกแล้วไม่พูด
อะไร ได้มาแล้ว
อืม มีด้วย
แค่นี้เราก็จะได้คุกกี้
เย้
แต่ก็เศษเหลือ
อีกละอืม
แต่ครั้งนี้น้อย
ลำบากตากล้อง
แป๊บหนึ่ง
หมดแล้วเหรอ
ยัง
เหนื่อย
ข้าวสาลีเอาไปทำขนมปังไปเป็นแค่หนึ่งอันโทษที
อืม เอาเอาคุกกี้มาเลยสิทางนั้นอ่ะ
อะไร
เฮ้ยชีไปแหละ
ไปเลย เร็วด้วย
งั้นเราก็จะไปทิ้งที่ขอบฟ้าเหมือนเดิม เย
ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะตากล้อง
้ ไปทิ้งที่ดวงอาทิตย์ไป เย้
นี่มันรายการหาเหวอะไรเนี่ยตากล้องฮะ